อืมเป็นไงล่ะเบิ่ง
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามาพอกับตุกกับโบละคือเก้าค่ะทุกคนค่ะในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะมื้อนี้ตุกพาพี่น้องมากินตำแซลมอนพริกเดือดค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ
น่าจะเดือดจริงๆอ่ะดูเต็มไปหมดเลยพริก
เบิงบอกพริกที่มันดำแบบนี้เพราะว่าตุกบ่ได้ตากแดดกับพี่น้องแล้วตุกก็เลย เอาไปขั่วนะให้มันตำง่ายๆนะพี่น้องค่ะได้อันนี้สาหร่ายมากินน้ำค่ะมาค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆน้ำกัน
เป็นไง มาครับ
เดือดจริง
อืม
มาแซ่บน้ำกันนะกับพี่น้องค่ะ โดนโดนสกินแซลมอนเถอะมันแพง
โดนมาก
<laughs> หน่อย เผ็ด อืม อืม แซลมอน ส่วนให้เขาแหล่แหลวมากพี่น้อง แซลมอนในน้ำปลาร้าพี่น้องค่ะ อืม มัน
เบบี้แครอทกรอบมากครับ อืม
พี่น้อง มานี่ จัดจานคัก <laughs> ปกติไม่ได้ตำเผ็ดขนาดนี้เด้อพี่น้อง
เนื้อปลาแซลมอนฉ่ำมากครับ
อืม ฮัตจะปัด เกือบปัดสไตล์ของ แมงวันกวนดีค่ะกับพี่น้องด้วยเนี่ย ยังว่าคือแบบ มันอยากสนิทอะเชิญ บ่เชิญก็มา มาบอกก็มา จะทำโทนดอง กับสลายแสบ ใส่น้ำปลาร้า อืม อืม เส้นเส้นขนมจีนนี่ ยังอวดสวยคือเก่าพี่น้อง มอง เส้นงามๆ อืมเป็นไงล่ะมึง
อืม โทษที
สวิงออกมาเป็นนี่เลย
ยาวจริง
มันยาวจริงๆหรือใส่สอมบ่เป็นตัว มึงมันเป็นจังไดการใส่สอมมึง หืม การใส่สอมมันเป็นจังไดอยากหูคือกัน เออ
ๆไม่ได้ครับ
บ่ได้คือกัน
ไม่ได้ครับ มือมืออย่างเดิมมาดีแล้ว
อยากเบิ่งคนใส่สอมเขาใส่จังไดน่ะ เออมันก็บ่ได้เนาะมันได้แบบเป็น
อืม
ยาวๆมาเลยเนาะ
เส้นเขาดี
อืมเส้นเขาดีจริงๆพี่น้อง อืม อืมเผ็ด หอมบักพริกขั่วคัก พี่น้อง ใส่น้ำจีนไปด้วย อืมผักกระเทียม อ้าวแซลมอนเหลือตัวนี้
อืม
ย่ำไปเห็นแล้วค่ะอันสีน้ำส้มตำมันกบเบิด
เหลือทั้งสองชิ้นน่ะ
อืม อืม แซ่บสะใจ อืม อิ่มแล้วค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้ตุกกับพาพี่น้องมากินตำแซลมอนพริกเดือดค่ะพี่น้องค่ะพริกดำจึงครึ่ง <laughs> เอาละค่ะพี่น้องคะถ้าให้มาคลิปนี้มาเฮาสองคนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้เฮาสองคนนำเด้อค่ะไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ